นี่ครับผมทุกคน มาแล้วนะครับผมตอนนี้ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ วันนี้ก็มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม มา วันนี้จายจะพาทุกท่านมาทำปลาอุ๊บเนาะ สูตรไทใหญ่นะครับ เป็นสูตรบ้านๆ ตอนอยู่บ้านเนาะพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ปลามาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม <laughs> หลังจากตอนเช้าไปตกเนาะ อยู่บ้านนะครับ วันหยุดนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจายจะมาทำเป็นเมนูตอนอยู่บ้านเนาะครับผม อุ๊บปลา อุ๊บปลาลมนะครับผม ลมปลาแหละเนาะครับผม พี่น้อง นี่ครับผม เอ้ย แซ่บๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันนะครับผมพี่น้องเนาะครับผม ส่วนเครื่องปรุงนะครับผม นี่ครับผม วันนี้จายก็ใช้ถั่วเป็นส่วนผสมเนาะ ถั่วฝักยาวนะครับผม แล้วก็ผักชีฝรั่ง หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม มะเขือเทศนะครับ เกลือ ชูรส น้ำมัน ขมิ้น เหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็นี่พระเอกนะครับผม ถั่วเน่าบดนะครับ ไปพี่น้อง ไปติดตามรับชมวิธีทำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จายนำเด้อพี่น้องเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง หลังจากที่จายไปหั่นมาแล้วนะครับผม ส่วนตัวใหญ่เนาะครับผม ใส่ลงไปนะครับ ก็เครื่องปรุงนะครับทั้งหมดเนาะครับผม อย่างที่จายบอกไปเบื้องต้นเนาะครับผม ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกถั่วเน่าลงไปนะครับผม ทุกคน ตามด้วยขมิ้นนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับทุกคน แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่เยอะก็แซ่บหลายนะครับผม <laughs> ครับผมพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันนะครับผมทุกคน ใส่น้ำมันลงไปเนาะ ตอนนี้ก็คลุกให้เข้ากันนะเนาะครับผม ตอนอยู่บ้านในใจชอบทำกินมากนะครับ เป็นเมนูเด็ดเลยนะครับผม เพราะว่าไปตกปลา ตามห้วยตามธรรมชาติมาเนาะครับผม อร่อยนะครับ คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ เพื่อให้รสชาติของเครื่องปรุงนั้นเข้ากัน ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยเท่านั้นนะครับผม ทุกคน กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เพราะว่าจายใส่ผักชีฝรั่งไปด้วยเนาะครับผม มาทีนี้ครับผม ปิดฝานะครับผม เปิดไฟเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะทุกคน หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ กลิ่นหอมมากทุกคน แต่ว่ามัน คลุกแรงไม่ได้เนาะครับผม เพราะว่าปลาขาวเนี่ย มันสุกแล้วมันค่อนข้างจะเปื่อยนะครับผมพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวเด้เนาะครับผม นี่ครับผมทุกคน มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ สุกแล้วนะครับผมทุกท่านเนาะครับผม นี่ เนื้อปลาบู่เนาะครับผม เน้นๆ เลยนะครับ <laughs> ปลานิลนะครับผม แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ ปลาโลมเนาะครับผม อยู่บ้านก็ชอบทำกินสูตรนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวจายพาไปลงถ้วยเนาะพี่น้องนะครับผม สุกแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวจายจะเอาไปกินกับข้าวสวยนะครับผม ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ ก็ได้นะครับผม ไปพี่น้องไป ลงถ้วยกันนะครับผม หิวข้าวแล้วนะครับ มาแล้วครับทุกคน นี่ครับผมพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เลยเนาะ ครับผม หิวข้าวมาก <laughs> ปลาตะเพียนนะครับผม เนื้อแน่นๆ เลยนะครับผม นี่ครับผมทุกคน สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมรับประทานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จายหนุ่มขอตัวลาพี่ๆ เพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ